พี่ธนากาครับ
สวัสดีครับกลับมาแล้วครับผม
ครับเชิญขึ้นรถแป๊บหนึ่งครับ
ได้ครับ
ครับผมไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรอ่ะรถพี่ไปอยู่บนหัวอารันน่ะพี่เห็นไหม
เห็นครับเห็นครับ
เดี๋ยวผมจะให้ พี่ไปพาวรถหน่อยครับเอาออกจากหัวอารันทีครับ
ครับผมได้เลยครับ โอ้ยผมสงสารเขามากเลยอะรถผมไปอยู่บนหัวเขาอะเดี๋ยวผมจะช่วยนะ
<laughs>
ผม <laughs> ช่วยกันนะช่วยกันนะ
งงเลยครับ
เอาไม่ออกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ น่าจะหายแล้วนะ
อุ้ย
โอเคครับ
เย้ผมหายแล้ว
โอ้โหยินดีด้วยนะครับผมขอโทษทีนะครับ
<laughs>
โอ
เกือบได้เป็น
้
The Masked Singer นะฮะนั่ง
อืมเมื่อกี้น่าจะเป็นมีมได้เลยนะฮะเมื่อกี้
ผมว่าจะทรานส์ฟอร์เมอร์ฮะจะหล่นแล้วมัน ร่วงแล้วมัน